เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน รายได้ไหลมาเทมา เงินดั่งใจหมายทุกอย่าง เงินทองเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาทีละหน่อย วันข้างหน้าก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ เรื่องของการงาน มีเกณฑ์ต้องได้รับผิดชอบงานทั้งงานราชงานหลวง เงินเข้ามารัวๆไม่ขาดสาย แต่ต้องระวังเรื่องการเจ็บป่วย ไม่สบายเพราะการงานของคุณเป็นเหตุ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความหวานมากขึ้น ส่วนคนโสดไม่รู้ว่าจะรักใคร เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลยในชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่ใช่รายได้ก้อนใหญ่ แต่ก็เป็นรายได้เข้ากระเป๋าตลอดของการงาน การงานของคุณมีความสำเร็จมาช้าๆ แต่ก็มาอย่างแน่นอน ในช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่คุณต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ ต้องอดทนรออีกสักพัก แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ และคนรักยังรักกันดี ส่วนคนโสดแม้ว่าจะโสดแต่ก็มีความสุขดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ แต่ไม่ควรประมาท เพราะมีเกณฑ์มีรายจ่ายแบบกระทันหัน เรื่องของการงานมีเกณฑ์ต้องทำงานหนักหลากหลาย ในเวลาเดียวกัน เลยทำให้คุณต้องเหนื่อยมาก ขอแนะนำให้คุณอดทน เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นคู่ที่ศีลเสมอกัน จึงครองรักกันมาอย่างยาวนาน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนมารัก เพราะช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงอยู่ดีๆก็มีคนมารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ มากบ้างน้อยบ้าง แต่ก็เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ เรื่องของการงานมีเกณฑ์พบกับปัญหาบางอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างเข้าใจกัน เลยทำให้ความรักของคุณยั่งยืน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแบบไม่ทันตั้งใจสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ปากกว้างเลยทีเดียว ก็คือเรื่องเงิน เพราะคิดหวังเรื่องเงินก็จะได้เงินดังใจหมาย เรื่องของการงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือบางทีทำงานอาจจะต้องแปรผันตามสถานการณ์บ้าง ยึดสูตรสำเร็จเดิมๆก็ไม่ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางทีก็มีปัญหาเพราะอารมณ์เป็นเหตุ ส่วนคนโสดรักแท้ยังไม่ได้เข้ามาเยือนสักที สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีโอกาสมีรายได้มาก แต่พอได้เงินเข้าปุ๊บ เงินก็ออกปั๊บเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานหากจะต้องการแสดงความคิดเห็นให้มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเพื่อนร่วมงานมากเกินไป เพราะจะนำมาซึ่งความขัดแย้งและความเดือดร้อนในอนาคต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักต้องเอาใจใส่ ใช้เวลาค่อยๆ ปรับตัวกันไปทีละนิดทีละหน่อย เพื่อความสุขและเพื่อโอกาสที่ดีในวันข้างหน้า ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยในตอนนี้ อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจรับหรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดี มีโอกาสที่จะมีฐานะมั่นคงในวันข้างหน้า เรื่องของการงาน แสงสว่างแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว ความก้าวหน้าความสดใส ก็จะเข้ามาเยือนในไม่ช้าแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงแบบแน่นแฟ้นมาก ส่วนคนโสดมีคนมารักมาชอบ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจรับหรือเปล่า ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ